รายงานสดจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนนเส้นอุบลตการก็วิ่งจากในตัวเมืองออกมาหัวโค้งสนามบินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงครับ ตอนนี้รถติดประมาณสัก 2-3 โลอะฮะ คือระยะทางของรถติดเนี่ยมันยาวมากครับ แล้วก็ข้างหน้านี้น้ำท่วมที่เรียบร้อยแล้วครับผมท่วมถนนอุบลตการในช่วง ผมไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าคลองอะไรนะ แต่มันจะอยู่ใกล้ๆกับตัวสาลินเลควิวเนี่ย อันนี้คือสาลินเลควิวนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวกระสอบทรายมาเตรียมกั้นน้ำแล้วนะครับ ก็เตรียมกั้นลงไปในตัวระบายน้ำเลยคลองระบายน้ำเพื่อไม่ให้มันล้นออกมาเนาะ อัปเดตวันที่ 6 ตุลาเลยนะครับ เมื่อวานเส้นนี้ยังวิ่งได้ปกติเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือน้ำมาเรียบร้อยแล้ว รถเล็กเนี่ยอาจจะตอนนี้น่าจะยังวิ่งได้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ รถเล็กจะยังคงวิ่งได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ ข้างหน้าผมเป็นแก็บนะครับ นี่ตอนนี้คือสาลินเลควิวครับ ท่วมหมดแล้ว ตรงสะพานนี้อันตรายมากครับ มีโอกาสที่ ถ้าเกิดมันทรุดเนาะ ก็จะเป็นอัมพาตเลยนะ ในตัวเมืองอุบล จะไม่มีทางเข้าออกนะครับ เข้าออกได้ทางเดียวคือ ในกองบินต้องผ่านเส้นกองบินนะครับ ตอนนี้เส้นกองบินก็เปิดให้ผ่านได้นะฮะ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น <laughs> เส้นโค้งสนามบินแล้วครับ ดูนะฮะ รถติดแบบติดยาวเป็นกิโลเลยครับ